มืดเหลือเกิน แม้แต่หน้าตัวเองก็ยังมองไม่เห็น ความมืดนี่มัน <laughs> มืด มืดสุดๆสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมแล้ว สิทธิ์ใน Project Zomboid <laughs> ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลากลางคืนนะครับ ซึ่งมืดขนาดที่แบบว่า เป็นเงาเลย ตัวผมกลายเป็นเงาเลย สีเสื้อก็ผมไม่ออก <laughs> โอเคนะครับ มันก็อย่างนี้แหละตอนมืด ก็เรามาเอาชีวิตรอดต่อกันเลยนะครับ เมื่อ part ที่แล้วผมรู้สึกว่า เอ้ย เหมือนคลิปมันจะยาวไปนะ ตั้งครึ่งชั่วโมงเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า ผมจะอัดสัก 10 นาที หรือไม่ก็อัด 20 นาที แล้วก็ตัดให้มันเหลือ 10 นาทีกว่าๆแล้วกัน เพราะว่ามันนานไปคนดูก็อาจจะดูไม่จบนะ ไปดีกว่า <laughs> ไม่พูดเยอะแล้ว ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว โอเค วันนี้เราก็เริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอลองคราฟก่อนนะครับ เพราะว่า อาวุธเนี่ยมันน่าจะเอา นี่ไงไม้ตะบองติดตะปูได้นะครับ เนื่องจากผมมีค้อนแล้วก็ตะปูแล้วก็ไม้เบสบอล ก็หยิบใส่สิครับ รออะไร อันนี้ปืนสภาพ โอ้โห สภาพเต็ม ความแรงก็เต็มเหมือนกัน คุณผู้ชมได้ยินเสียงอะไรวะ จริงๆเราทิ้งอันนี้ไปก็ได้มั้ง ไม่เป็นไรหรอก เราคงไม่ได้ทิ้งปืนเยอะอยู่แล้วนะ เอ้ย เราคงไม่ได้ใช้ปืนเยอะขนาดนั้นหรอก <laughs> ลาก่อนเจ้าปืนลูกซอง เฮ้ยผมแย่แล้วผมหาประตูไม่เจอคุณผู้ชม โอเค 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 ประตูก็ล็อกไม่ได้ แต่ผมว่าเราน่าจะนอนได้นะ ชั้นล่างเต็มไปด้วย zombie ครับตอนเนี้ย เพราะพักผ่อนได้อยู่นะ อันนี้เร่งเวลา ทุกอย่างแก้ปัญหาได้ด้วยเร่งเวลา คุณจะทำอะไรได้เร็วขึ้นยกเว้นการเดิน คุณไม่ได้เดินเร็วขึ้นจากการเร่งเวลาหรอกนะ เตาแก๊สน่าจะยังใช้ได้นะผมว่า อ๋อ อิ่มมาก อิ่มมาก เดี๋ยวผมจะเลือกหัวข้อนอนแล้วเราก็ Are you sleep? คุณอยากจะนอนใช่หรือเปล่า ใช่แล้วผมอยากจะนอน โอ้โหเช้าที่สดใส ตอนนี้ผมตื่นตระหนก ชิป คุณทำอะไรได้แย่ลงเมื่อคุณตื่นตระหนก งั้นเหรอ เอานี่เลย 300 เวลา 3 นาที เปิดนี่ แล้วก็เอา ผมไม่รู้ว่าผมทำถูกป่ะนะคุณผู้ชม ถ้าผมทำผิดก็ขอโทษด้วยเด้อ เอาไก่ที่ผมไปฉกเข้ามา เอานี่ไง โอเค เตาแก๊ส ปึ๊บ เฮ้ยนี่ไงสุกแล้วสุกแล้ว สว่างโร่เลยอ่ะ อยากลองเทสศาสตราวุธของเราไหม ติดตะปูแล้วนะเว้ยติดตะปูแล้วติดตะปู ติดบางทีดูใกล้ๆอาจจะมันกว่า เออ ผีบอกไม่ไหวแล้วจ้า เฮ้ยซีสดเอ้ยชีสสดเป็นซีสดเฉย มันคืออะไร ยืนอยู่บนโซฟาเหรอเจ๊ ทีเดียวแบบ ลาก่อนจ้าทีเดียวอย่างนี้เลยอะ ไม้กอล์ฟกับไม้เบสบอลแล้วก็มีไพ่ไฟแช็กมีหมอนด้วยทำอะไรก็ทำให้เรานอนแบบ หลับสบายโอ้ตื่นมาพบกับเช้าที่สดใสแล้วตื่นไปโอ้นี่มันฝัน จริงๆแล้วโลกนี้ไม่มี zombie อยู่มันก็แค่ความฝัน ฝันก็คือฝันมันเป็นแค่ความฝันหรือเปล่า สะดุ้งตื่นทันทีแล้วก็ถูก zombie กัดตาย เราไปข้างนอกดีกว่ายังไงก็เช้าแล้วด้วย เฮ้ย หมอกเหรอ เฮ้ย มีจริงดิ มีน้ำมันเท่าไหร่ ขีดหนึ่ง โอเคโอ้ยขับรถได้แล้ว อ๋อ ซอมบี้นี่อะไรอะโดนหมอกบังอะไรมองไม่เห็น <laughs> ถ้าผมเดาไม่ผิดตรงนี้อาจจะเป็นส่วนของ โรงเรียนนะ หรือว่าจริงๆแล้วผมเดาผิดกันนะ จริงๆแล้วผมอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นตั้งแต่ต้น <laughs> หรือว่าจริงๆแล้วนี่มันคือความฝัน ตายสักที ตายเถอะคุณผู้ชมได้ยินเสียง Discord ขึ้นมาไหมขอโทษด้วยนะครับถ้าได้ยิน เจ็บดิอันเนี้ย กระจกออก เลือดออกเลย <laughs> ใจเย็น ปิดประตู รักษาตัวเอง อ๋อเข้าไปแล้วก็อ้าว เอ้า สวัสดีน้องสาวน้องสาวรีบไปไหน อ้าว ขอให้มีความสุขนะครับ อ๋อหมอกเยอะไง zombie มันเลยมองไม่ค่อยเห็น ข้างบนเป็นโอ้ยข้างบนเป็นปั๊มเหรอ เราเอารถมาจอดปั๊มแล้วแบบเติมน้ำมันหน่อยน้องอะไรแบบนี้ดีกว่า นี่ชน โอเค น้ำมัน ชนปั๊มน้ำมันเป็นไรวะเนี่ย <laughs> โอเคมาผมว่าเราพักกันที่ปั๊มน้ำมันดีกว่านะ หวังว่าจะหายปวดนะลูกพ่อ อย่าเพิ่งรีบตาย อย่าเพิ่งรีบตายนะ เฮ้ยอีกทีนึงโอเคตอนนี้ผมเหนื่อย คุณเริ่มหมดไฟคุณเริ่มหมดแรง คุณเริ่มหมดกำลังใจ ที่จะอยู่ต่อไป อ๋อมีแมปเยอะเลยเอ้ยปั๊มน้ำมันนี่ก็เป็นส่วนแมปเลยเนี่ยถังน้ำมันโอเค แล้วก็มีสเปรย์อ้าวไม่ใช่นี่มันรูป <laughs> ผมว่าเป็นสเปรย์ เฮ้ย ขอเวลาให้ฉันได้ขยับหน่อยสักนิดนึง เอาดิ หนังสือพิมพ์รองเท้า อ่านเลยแล้วกัน <laughs> อ่านคาศพเนี่ยแหละนี่มันจะชิวไปไหน โอเคมา โอ้ มีล้อสำรองเหรอเฮ้ยเดี๋ยวต้องเอาไปเปลี่ยนแล้วก็น้ำส้ม กินครึ่งขวดพอ ตอนนี้หนักมากปืนพกก็มาอะไรก็เต็มไปหมด เฮ้ยแป๊บนึงนะ ที่ปั๊มนี่มันคืออะไรวะทายปั๊ม ที่ยกล้อขึ้นเหรอเราต้องยกล้อเพื่อเปลี่ยนปะ สมก็เป็นที่นี่จริงๆ หมายถึงปั๊มน้ำมันอะ ทั้งถุงดำส่วนใหญ่เป็นอาหารนะครับผมว่าผมจะเก็บถุงดำไปไว้ในหลังรถก่อน เพราะไงเราก็ไปด้วยกันกับมันอยู่แล้วล่ะนะ ตอนนี้ตัวผมก็น่าจะเริ่มเบาขึ้นละ ชิป โอ้โหเมื่อกี้ผมเผลอกด AC เลย จะไปอยู่ในห้องน้ำแล้วกันนะ ในนี้ zombie เคยอยู่ครับอาจจะมีลูก zombie อยู่ โอเคนะครับสำหรับ Project Zomboid part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับโอเค part นี้ก็อาจสั้นกว่า part ที่แล้วแล้วก็ไม่ได้ไปไหนสักทีแต่เราก็ได้รถมาคันหนึ่งนะพร้อมที่จะแฟตแดดดีฟแล้วมันจะกลายเป็นพี่ดอมแล้วครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย นี่ตีตีนี่ตีตี ดูท่าดูหน้า